มาพ้อกัน EP 2 จ้ะ หลังจากที่แยกกันหา นี่ของบ่าวตาใส่ถุงยางมาให้ เก็บใส่กะต่าแล้วจ้ะ เก็บเลยค่ะ บ่ได้ไปนำกัน เอาต่ามาหน่วยเดียวว่าเห็ดหัวก็เกิด แม่เพ็ญลาวก็ว่าลาวได้อยู่โนนนี่แหละ ทางเทิง ทางนั้นลาวก็บ่ได้
ลาวไปไสแล้ว
ลาวก็อวยลงมา ไว้หั่น
นะ เลื่อนติ
เออ ลาวอวยลงไปหาทางต่ำ ลาวว่าลาวได้ทางต่ำ ต้อมก็มา
ต้อมอยู่ไส
ต้อมอยู่เทิงฝายพุ้น
ได้บ่
บ่รู้ แม่เพ็ญว่าต้อมมา
มันเจ้ายังลำนี้
เจ้าว่ากับไผ ฮะ ว่าสิขึ้นไปทางเทิงพุ้นแล้ว นั่งเก็บเห็ดใส่อันนี้อยู่นี่ เอาเก็บเร็วๆ ฮะ กลับบ้านก่อน จ้า บ่ทันได้ออกโคกอยู่พี่น้อง มีคนสั่งเห็ดแล้วจ้ะ ไว้ทางนั้น โอเค ไว้แต่ดอกใหญ่ มีจูมมีหยังมันบ่
นี่จูมมัน เตะไฟมัน
อันนั้นเห็ดหยัง
นี่ นี่
เออ ได้ข้อหินบ่
ได้ข้อหินดอกนี้
ดอกเดียว
กับไข่
ตาเดียวสองคน <laughs> มุนเบิด เออ ไปนั่นแหละ เสร็จยัง มื้อนี้เอาตาใหญ่มาเด้อจ้ะ <laughs> ไปหากันอีกค่ะ บ่ได้กลับบ้านง่ายดอกมื้อนี้ พอแล้วค่ะ สามอัน มาเก็บให้จ้าแหน่ มีจูมหนึ่งกับอันนั้น เก็บไว้เนี่ย บานจ้ะ เก็บเลยค่ะ ร่วมด้วยช่วยกัน
มันกึ่ง ไม่ใช่ ปล่อยนะ เหนียวจริงๆ ออกไป ดังติ๊กติ๊ก
มีน้อยนะจิ้มนะ บื้อ กุนเอาดิ
เดี๋ยวทีนี้ก็
<laughs> เดี๋ยวจะหนีคือเก่า <laughs> ท่านได้ออกโคกยวน เพิ่นจองอีกแล้ว ใส่ดอกหนึ่ง
ทำไมลมพัดไม่ไกลวะ
ดอกหนึ่ง อันนี้ต้นไม้ เกิดใต้ต้นไม้ ตัวหยัง
มังกร
มังกร ละโงกบาน เอาได้อยู่จ้ะ ไปหาอีก ว้าว ดอกบาน ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ เข้าหน้าบ่าวตาเลยพุ่นน่ะ จะเต็มตะกร้าแล้ว ลุยกันต่อเลยค่ะ เหลือแต่ดอก เห็ดระโงกขาวบาน ก็ขึ้นมาบ่ฮอดแล้วมั้ง กำลังงามจ้ะ หันมาทางนี้ มาเบิ่งสองจุ่ม ว้าว เก็บให้หน่อย เห็ดระโงกบาน โงกขาวบาน จึ้ง สุดท้ายคือตรงนี้ บานว่าบานคักบานแน่แท้ บ่มีจูมจักอัน มา เก็บมา เด็ดเอา เด็ดเอาโลด ขาวใส
กิ้งกือนี่ก็มักจังเห็ดระโงก
จะขึ้นมาว่าบ่ฮ้อน ว่าจะมาฮ้อนอันนั้น อันนั้นเอาได้บ่
ไหน
พูน
พูนนะ
จ้ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
หอยเดียวหน่อย ไป ไว้แต่แถมลูกค้า <laughs> มักจังหน้าเห็ด
อื้อหือ ของผู้ใดวะ
ใครโทรมา แม่หนุ่ยมั้ง โทรหาตา เพราะของจ๋ามันนั่นบ่ได้
เน่าบ่ละ
เน่าบ่ละ ไข่หน่อย คันว่าหัวก็เกิดก็บานเต็มแล้ว คันว่าสิออก บ่ออกต่อ คันว่าสิวายก็มีไข่อยู่ เห็ดหน้าแล้ง เต็มกะต่าแล้วจ้ะ
เห็ดแล้ง
เห็ดบานเต็มกะต่าแล้ว จุ่มสวยๆ เลยจ้ะ คือมาอยู่ผู้เดียวโคโม เต็มจอเลย ดอกนี่เต็มจอเลยจ้ะ จุ่มใหญ่มาก แดดส่อง บ่าวตาได้มาอีกแล้ว ได้ดอกใหญ่บ่ มาดูซิ
ต้องปองแกงแปง
เอาก็เป็นสันคือแท้ ว้าว สวย ว้าว สวยค่ะ ได้เต็มกะต่าแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้หมานอยู่ค่ะ กะต่าหน่วยใหญ่กว่ามื้อนั้นอยู่ ได้เต็มเลยล่ะ ดอกบาน แต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ก็สิกลับบ้านแล้วล่ะ เต็มกะต่าแล้ว เอามาก็เอากะต่ามาหน่วยเดียว ว่าเห็ดมันบ่ค่อยมี เพิ่นมีแต่เห็ดบาน ไคแน่เอาหน่วยใหญ่มา ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า กดติดตามให้แหน่เด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมของจ๋าค่ะ คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ